อุ้ยควันขึ้นเห็นปะจิ้มอะไรอะไร
โอ้ยคนปัตตานีน่ารักมากเลยครับ ก็สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนเลยครับ ตอนนี้คุณรับชมช่อง Scot.dotdat นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะไปงานชักพระนะครับ เอาว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงเราไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ มา ตอนนี้นะครับเราก็ผ่านจุดคัดกรองไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะครับผม
ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ ค่ะนี่คือประเพณีของคนภาคใต้นะคะ เขาเรียกว่าเรือพระค่ะ
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ประเพณีชักพระครั้งที่ 71 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับ ตอนนี้เราก็มาชมนี่เลย เรือพระที่เขาลากมาก็จะมีประมาณ40 วัดนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดที่อยู่ในจังหวัดปัตตานีเนี่ยครับ
เพราะนั้นอันไหนแล้วที่มึงซื้อให้กูวะ ดูปลาหมึกค่ะปลาหมึกที่นี่ถูกนะ10 บาทเองไม้10 บาทเนี่ย
ไม่ 10 บาทนำเสนออะไรนะ
ไอติมอะไรอะไร
ไอติมอะไรอะไร เย้
ไอติมอะไรอะไร
อะไรอะไร
ไม้10 บาท
โอ้ยน่ากินมากเลยแจ็คกี้ฮัลโหลไซ
เฮ้กายนี่นะคะอุ๊ย
เดี๋ยวไปจะไปไหนต่อ
นี่นะคะซื้อปลาหมึกกันนะคะ เจ้าเด็ดนะคะ
เอามา เท่าไหร่นี่ซื้อมาเท่าไหร่
ไม้ละ10 บาทถูกไหม
แล้วนี่จะไปไหนต่อนี้
อันนี้เราจะเข้าไปดูของกินนะคะ
ไม่เราจะไปยิงปืนก่อน
เรายิงปืนซ้อมยิงเผื่อยิงไอ้ทราย
ไม่มีการยิงปืนเกิดขึ้น
ตายแน่
ยัมมี่ยัมมี่อะไรอะไร
อะไรอะไร
อุ้ยควันขึ้นเห็นปะ
นี่
อร่อย
เป็นไงบ้างครับสำหรับการเที่ยว <laughs> เฮ้ยเป็นไงบ้างครับสำหรับการเที่ยวงานชักผ้าในวันนี้นะครับ
ไม่เห็นพันเลย
เฮ้ยงานชักผ้าหรือชักเรือวะ
ชักผ้าปีนี้ชักผ้า
เฮ้ยชักผ้านะครับ
ก็สนุกดีค่ะ
ก็
ได้เจอดาราที่ชอบด้วย
เอ้ยแต่ไม่ได้เก็บอินเสิร์ตนะเมื่อกี้
ดาราคนนั้นก็คือดิฉันเอง
เนภาดาค่ะไม่ใช่
เว้ย
ทรายกุลสตรง
เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้อาจจะไม่สนุกมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจด้วยนะครับสำหรับนี้ก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย